จอยผมว่าจะแฮปนะ
อ่ะรอพี่แกนพี่แกนสวัสดีครับ <laughs> เนี่ยดักคอซะเลยเนี่ย
จอยผมว่าจะแฮปเขาไม่เอาอย่าส่งไป
อ๋อจับตัวใช่ไหม
แฮปแต่แผ่นพอ
แค่แผ่นพอ อันนี้แผ่นในอ๋อรัดวัดนี่หว่า เกมดังเกมดังเกมเนี้ยนี่คอนเหรอ
รุ่นเขา
นะเดี๋ยวเราพี่แก่นเปิด โอ้ย ไปไหนแล้วกล้องหาย
แผ่นเพย์สี่เท่าไหร่อะคะ
นะ
เดือดรัดอัพอัพ
เอาไปสามร้อยแฮปเข้ามา
เดี๋ยวคนต้องถือถือ แฮป
แฮปเข้ามาก็เลย
แฮปจะเข้ามาอีกทีหนึ่งครับ
ไอ้สะพานเหล็กขายหกร้อยห้าสิบนะมือสองอ่ะ
พี่แกขายสองร้อยพอแล้ว
สองร้อยไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาไม่เอาฮะเอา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 ร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวถามบันกันกันแฮปหมดนะทั้งทีมันต้องมีราคา
อ๋อเท่าไหร่ตัวนั้นพี่กันไอคอนตัวเนี้ย
สองพันห้า
อืมเดี๋ยวผมดูรุ่นก่อนนะ มีเลนส์มันใช่ไหม
มีเรียนเมื่อกี้นั่นไง
เลนส์เท่าไหร่
แต่เลนมันต้องกดตัวนี้ก่อนนั้นมันจะค่อยหมุนนะ
อ๋อได้
ตัวนี้คือหมุนไม่ออก
สองพันห้าอ่า เดี๋ยวให้คุณดวงดูก่อนนะ ดูรุ่นก่อนว่า อ่านิคอน V V หนึ่งนะว่า
V หนึ่ง
V หนึ่งสเปคเป็นยังไง
J หนึ่ง V หนึ่ง
ใช่ครับใช่แป๊บนึงนะครับ
นะนั่นแหละ
XA2 เนี่ยครับ
ไอ้ไอ้ทูมีคนเอานะครับผม โทรหาไม่รับ
อ่าทุกคนพอดีเจอ ไอ้โต๊ะกล้อง
ตอนนั้น
โทรไปก็ไม่รับ
X
อ๋อพอดีผมขนของจากฟุตบอล
เอ่อ นิคอน V หนึ่ง
ผมได้เกมมาสองตัวก็เลยขายไปส่งไป
นิคอน V หนึ่ง
เกมโปรตัวหนึ่งแล้วก็เป็นอีกตัว ผมก็เลยแฮปนี่มา
ตัวนี้ต่อไม้ได้นะตัวเนี้ย ว่าถ่าย
จอยสามตัว
วิดีโอ Full HD 1080p นะครับตัวนี้
สามร้อย
เลขบัญชีอะไรครับพี่แอน
นี่แต่ว่าจะเอาไว้ทำอ่าคลิปในบ้านกันละกันตอนนี้เดี๋ยวเก็บไปก่อน
กสิกรฮะ ศูนย์เจ็ดสามสาม
อ่ะ ต่อครับผม มี iPhone 5 ด้วย iPhone 5 เท่าไหร่นะพี่แกน 5S เนี่ย
ผมไม่รู้นะ ผมซื้อมาไว้แบบนี้เลย
เท่าไหร่อ่ะ
พันหนึ่ง
พันหนึ่งใช่ไหม
ครับผม ขอบคุณครับ
iPhone 5s นะทุกคนหนึ่งพันนะ อุปกรณ์มีกล่องมาด้วยนะ
ศูนย์หกห้าเบอร์โทรศัพท์
มีกล่องมีกล่องมันด้วย
ศูนย์หก
อ่า
สี่หกหนึ่งหก
อ่ะ
ครับผมนั่นแหละมันก็จะขึ้นลายเลย
มี iPhone iPhone 6 ด้วย ตัวเนี้ยดีป่ะ
เหมือนเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหม
ผมมึงได้มาเมื่อเช้านี้
อ๋อเท่าไหร่ตัวเนี้ย
พันหนึ่งเหมือนกัน
พันหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย iPhone 6 ทุกคนหกพันดูลุงเงี้ยสายชาร์จไปด้วยก็ดีอ่ะ
ได้มาเงี้ยผมก็เออเลยไม่ได้ลองขายตามสภาพ
เออ
ครับขอบคุณนะครับ
จัดเต็มขายตามสภาพนะครับทุกคน อ่ะ
ตามสภาพครับ
เก็บ มาแล้วก่อน แล้วก็ตัวนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวให้ดูก่อนนะทุกคน มันมีโทรศัพท์ด้วยใช่ไหมตัวนี้
ตอนนั้นมีเจ้าของแล้ว
อ่าเจ้าของแล้วนะ รุ่นไหนไม่รู้พี่กัน
เอาไปเมื่อกี้
ข้างหลังมีโลโก้
เอาไปสองร้อยอ่ะ
ซัมซุง
เพราะเมื่อกี้ผมเปิด
ซัมซุงแหละ แต่ว่า
โน้ตหรือเปล่า
รุ่นไหนไม่รู้
น่าจะโน้ต
ครับผม
ถ้ามันเหลี่ยมอย่างเงี้ย
รุ่นไหนอะนะตอนนี้
โน้ตอะไร
ไม่ใช่โน้ตเนาะโน้ตเปล่าไม่ใช่
โน้ตสิบ
โน้ตสิบ
อ๋อโน้ตสิบเหรอเท่าไหร่นะปล่อยไปเท่าไหร่น่ะ
ผมขายเข้าไปหกพันห้า
โหถูกมากเลยอยากได้
หกห้า เขาได้จอได้อะไรไปก็คุ้มแล้ว
ใช่ของเขาซื้อจอ
ก็จอแพง อ่าจอแพง
อะไรไป
ก็ติดโปรนะครับตอนนี้
โอ้แต่คุ้มนะจอโคตรแพงเลย
อ่ะดูอ่ะอ่ะ ตอนนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะ Fuji XA2 XA 2 XA 2มีเจ้าของแล้ว
ดีว่าดีลุงขอเขาถ่ายวีดีโออยู่
<laughs> ครับผม XA 2ตัวนี้ มีเจ้าของแล้วนะครับ กล้องถ่ายรูปอืมแล้วก็ชุดฟุ้งฟิ้งมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าเครื่อง อันนั้นมือถือเจ้าของเจ้าของร้าน
ขาย
โอเคขายด้วย <laughs> หรือเจ้าของร้านนะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวอะไรอีกตอนนี้
ไอ้ตัวนั้น
ไม่ผมเอา
ไม่ถามว่ามีเมมไหม
เราไม่มี ไม่มีไว้ก่อนเนาะ
ดูดูก่อนดูก่อนดูก่อน
<laughs> ตอบไวมากเลยบอกไม่มี
ดูก่อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นกล้องให้หน่อยอ๋อมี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 
เมมเท่าไหร่
มีนะ
นี่สองอ๋อเปลี่ยนดิอ่ะสองจิกให้ไปเลยทั้งนั้นอ่ะเอาอีกนี่มีแค่สองจิกเอง
ของจริงก็
เพิ่มอีกเพิ่มอีกสิบหก
อ้าวสวนแล้วไงสิบหกไม่มี มีแต่สามสอง
อ่ะสามสองก็ได้นะสีแดงนั่นแหละ
งานเข้าเลย
อันต้า อันต้า อันต้า
อ๋อเป็น
งานเข้าเลย
นั่นแหละสีแดงนั่นเลยแซนดิสนั่นแหละขอบคุณครับ
โอ้โห
อื้อหือ
แล้ว ไอ้สิบหกหายไปไหนวะ
หอมจังเลยอ่ะได้สามสองกิกอะ
นี่นะ อุปกรณ์ครบ
โอเคครับผม โอเค
กระตามก่อน
ศูนย์เจ็ดสามสามกสิกร
กสิกรนะ
ก็ได้อ่านิคอน V1 เอาไว้ถ่ายวิดีโอทุกคน
นั่นแหละคุ้มแล้ว
อ่าเพราะมันต่อไม้ได้ไง
กสิกรนะพี่แก่น
ครับผม
อ่า
พอได้อยู่โฟกัสก็ดีอยู่
ศูนย์เจ็ดสามสาม
ศูนย์เจ็ดสามสาม
หกแปดหนึ่ง
มีถุงให้ด้วย
เก้าแปดห้า
มีแท็บเล็ตอีกตัวหนึ่งหัวเว่ยเดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะ เดี๋ยวขอได้พี่แกมก่อน
มีปากกาด้วยนะคุณเอ้ยอะ
อ๋อเป็นปากกาได้ใช่ไหม
พี่ชัยนะ
ปล่อยไปเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะมีเจ้าของไปแล้วนะ
ครับผม ปล่อยไปห้าพันห้า
อ๋อห้าพันห้าทุกคน นะทุกคนต่อดีกว่า หลังจากที่เมื่อกี้ดูนั่นไปแล้วโทรศัพท์เดี๋ยวเนี่ยวางก่อนนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตพี่แกนดูแท็บเล็ตหัวเว่ยเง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 ย
พี่การอะไรเนี่ย
โอ้ ใหม่มากเลยทุกคน
พันหนึ่งผมซื้อมาพันหนึ่ง
อุปกรณ์ในกล่องมีนะนี่
ไอโฟนหกก็เหมือนกัน
เห็นว่ามีปากกาให้ด้วยนะพี่
มีครับผม
อ๋อปากกาในกล่องทุกคน
นี่ไงปากกามัน
นะไหนข้างในเอาหน่าเอาดำๆนั่นไง
นั่นเลย
อ๋อ เอาโดนถือก่อน
ใหม่อยู่เลยอะ
เดี๋ยวขอเปิดดูก่อนนะทุกคน เปิดดูข้างในกันนะฮ่าฮ่า
โห
เดี๋ยว Android รุ่นไหนไม่รู้
สิบเอง
M ห้าไร
M นาหัวเว่ย M5 Lite ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อืม ระบบ
หกสิบสี่กิก
โอ้แท็บเล็ตโอ้อ๋อหกสิบสี่จิกนะทุกคนแรมสี่
แรมสี่
ก็ผมว่าก็ถูกเนาะ
Android ดู Android เวอร์ชัน Android
โดยแปดไงอัพไม่ได้ถึงประมาณเก้าอะแปดเก้าประมาณเก้าใหม่อยู่นะ มีปากกาให้ด้วย
ใหม่เลยล่ะ
สภาพเหมือนกิฟเลย
เป็นชาร์จชาร์จเสีย
ห้าพันห้าพันป่ะห้าพันห้า
ห้าพันห้า
ห้าพันห้า
ห้าพันห้าเออคืออย่างนี้เขาบอกเออ FC เขาบอกว่า อยากได้ Facebook พี่แก่นให้พี่แก่นลงของบ่อยๆแล้วรอบก่อนเนี่ย
ผมขี้เกียจตอบขี้เกียจพิมพ์
ชัดนะทุกคนชัดนะเข้ามาดูที่ร้านเลยดีกว่า
ไม่ ใช่ มันดูที่ร้านถูกใจซื้อไปเลย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมมันมันก็มานั่งพิมพ์มันเดี๋ยวเกิดเราส่งไปไม่ตรงกับที่เขาต้องการ
ใช่ เออ เออเดี๋ยวมันจะเสียเวลาอีกใช่ไหม
รวยหมาอีก ครับผม
นั่นแหละง่ายสุดแล้วชัดเลยนะครับ โอเคหัวเว่ยเอ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ยังได้ถ่ายยัง ให้ดูชัดๆอีกรอบแล้วกันทุกคน
อ๋อ
อันนี้วางก่อนนะ
ไม่น่ายากนะแต่ท่านนั้น
อ่า
ผมซื้อมาพันหนึ่ง
อ่า
ผมซื้อมาพันหนึ่งจริงผมได้มา
เดี๋ยวข้ามก่อนได้ปะเอาข้าม
เอาข้ามกันละ
ไอ้ทำไม่เป็น
น่าไม่เป็นไรหรอก
ผมไม่มีที่ชาร์จไม่มีผมซื้อมาตอนเช้านี่เอง
อะนี่ไงเต็มจอ สวยๆเลยหัวเว่ยนะ โอเคผมเก็บแล้วนะครับทุกคน
ผมซื้อลงจำนำผมไม่มีสิทธิ์เลือกไอ้นี่เลือกเลย
ก็มีกล้องฟุ้งฟิ้งนะทุกคน
เพราะว่าเครื่องผมซื้อจากโรงจำนำไม่ได้บิว
แล้วก็มีกล้องโอลิมปัสตัวนั้นอีกตัวหนึ่งนะครับ กล้องกล้องฟิล์มป่ะโอลิมปัสตัวนั้นอะฟิล์มหรือว่าดิจิตอลดิจิตอลใช่ไหม
ดิจิตอล ดิจิตอลหมด
อ๋อน่าจะเป็นตัวของสัปดาห์ที่แล้วแหละใช่ไหม
ใช่ใช่
สัปดาห์ที่แล้วนะคิดแล้วก็มีคิด X4
ฮะทีวีเหมือนกันเนี่ย
คิด X4
ผมซื้อโรงจำนำ
อืม
เพิ่งซื้อมาวันที่สิบสองนี่เอง
น่าจะหมดแล้วนะทุกคน แล้วกระติกนั้นเท่าไหร่พี่กัน
กระติก
อืม
เอาไปยี่สิบบาทค่าน้ำ
กระติกนะครับกระติกฟรี
ตัวนี้ใช่ครับผม
น่าจะหมดแล้วนะครับของพี่แก่นวันนี้นะ แล้วก็มีทีวี
เป็นดิจิตอล มันต้องปรับปรับ
ทีว
แต่ไอ้ตรงีนั้นจะเป็น smart
อ่าสมาร์ททีวี
ตรงนั้นจะเป็นดิจิตอล
ได้ไพโอเนติกเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
ไอคอเนติกได้เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ผมซื้อมาสิบห้า
อ๋อ ปล่อยไปเท่าไหร่ จะปล่อยเท่าไหร่
แล้วเพราะว่าผมซื้อถูกกับเขาไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่าผมเหมาทีวี
นะ
นะ
โอเค ทุกคนน่าจะหมดแล้วนะที่เก็บวันนี้นะ ก็
ขายแค่สมุนตัวนะเนี่ย
พวกกล้อง ฟุ้งฟิ้งก็ดูนะครับ
ถ้าจำไม่ผิด สองพัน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 แปดก็มี
แล้วก็ได้นิคอนตัวนี้มาตัวหนึ่งทุกคน โอเคนะครับผมพี่ไก่ครับน่าจะหมดแล้วครับวันนี้ขอบคุณครับผมครับ
ครับ
มาเรามาดูร้านลงตีดีกว่านะครับ มีอะไรบ้างเกมอะไรอะ
แกะดูหน่อยนะว่ามันอะไร
เกมอะไรไม่รู้เฮ้ยของร้านมีอะไรบ้างอะอ๋อกระเป๋ากระเป๋านี่อะไรนะก็เหมือนลำโพงเลยอะใช่ไหม
ก็ใช่ไง
อ๋อเครื่องเสียงใช่ไหม
เล่นยังไงต้องเสียบ
เปิดไงอะอันนี้ไง
ใส่เทป
ไม่ใช่ ใส่ของให้กล่องใส่ของ
เสียบ USB เหรอ
มันต้องเอาไปตั้งไว้หัวเตียงอะไรอย่างเงี้ยนะเออไม่น่าจะมีมั้ง USB สมัยเนี้ย
เสียบยังไงต้องทำยังไง
ก็ใน FM นี่ไง
เป็น FM เฉย
ใช่วิทยุ วิทยุวิทยุ
ไม่เอาไม่เอายังเออนะมาดู
นี่ อะไรของร้านลุงตีฝั่งโน้นอะเอาเมก็การ์ดจอนี่อะไรไม่รู้มันเป็นแฟลชเลยตอนเนี้ยกระเป๋า เฮ้ย iPad iPad สามสองจิกด้วยนี่เป็นตัวเก่า iPad iPad มีกระเป๋าเล็กด้วย เดี๋ยวเราดูฝั่งนี้ก่อนอะฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้มีอะไรบ้างเนาะนาฬิกา นี่ก็ของใครนะทุกคนกล้อง กล้องตัวนี้น่าจะดีกล้องวงจรปิดตัวเนี้ยกล้อง Wi-Fi นี่กล้องดิจิตอล <laughs> ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับน่าลงตีคุณนอมินนะครับมันมีเนี่ยโนเกียปุ่มกดด้วย เอาไหม
ๆไม่เอา
โนเกียนั่นไหนไม่รู้ Mercedes Benz ก็รีโมท อืม โอเคไป น่าจะหมดแล้วนะครับร้านลุงตีวันนี้ ไปเลี้ยว ของป้าก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ